ทุกข์หลายเด้ ทุกข์บ่มีเสื้อผ้า ทุกข์บ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่
ว่าบ่ไปอีพ่อสิเว้า
ผู้ย่านปู่ไปแค่นั้น
โอ้ยพ่อไปใช้กระสุนตัวสั่งบ่เห็นจังไงถ้ามันบ่เป็นออกมากระต่ายก็มันเรียนว่าสั่งมันก็บ่เรียกแค่ผม เออ อันนี้ชื่อนายสำราญเพิ่มสมบัติอืมขออุทิศให้พระบิดาบ่ บุญนี่ให้พระบิดาว่าท่านเรื่อง
ครับปู่
อืมเขาบอกว่าพระก็เพราะว่าเอา ให้บิดาคือคือ บิดาก็พระบิดา เออก็คือเก่านั่นแหละเด้อ เออชื่อนายสำราญเพิ่มสมบัติอ่าอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อเนาะ อ้าวให้ลูกดื่มมือแห้งเด้อเอา ขั้นทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์อืมขั้นทุกข์ก็ให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะเอาเจริญเจริญลูกดื่มมือแห้งอืม เอาไปไหนเฮ็ดได้ไปไหนไปไหนคือยังหนักหน่อยมึงยังของมึงยังข้าง ทำไมยังมายุมาเนี่ยอืม นอท้อใช้ทองอืม ผู้ถือรวมบุญน้ำเนาะนอท้อมุกดาเขื่อนคำอ่ะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้ <coughs> โอ้แหกข้อคนเริ่ม
ครับปู่
อันนี้นอโสหนูอ่อนเออโคตรพุ่มเออรวมบุญมาให้ขายของดีๆเด้อว่าสั่นว่าอืมนอโสสมัยเราป่านพ่อเป็นโคตรทุกข์นะลืมอืม
ครับปู่
เออร่วมบุญสร้างมหาเจดีย์นอโสสบายคาแสงขาอืมถวายปู่ท่านเอาให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ เออมันคือเฮียหูกับบ้อง นางอ่อนอนงเคมือถวายข้ามัดจำหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบ เอออีนั่งชกมังอ่อนมัดจำข้าหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบมือนี่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องถูกต้องอืม อีนั่งชกมังอ่อน มือเข้าเนี่ยถวายเงินปัจจุบันใจขามหาเจดีย์เรื่อง
ครับปู่
พ่อก็เลยบอกว่า ปูนี่อยากเบิ่งหมอรำอยากเอาไฟไล่ๆนี่แหละมันเป็นเหตุและผลเรื่อง
ครับปู่
มือนี่ปูตามือเหตุและผลเรื่อง บ่ว่าจะบักนิดมือเรื่องเบ้อ มือนี่เงี้ยหูเหตุและผล กว่าจะคนพวกคนคือเก้า แต่ว่าปูตากับมือเหตุและผลบัด
ครับปู่
มือเหตุและผลหยัง คือสาเหตุปูนี่ อยากเบิ่งไฟเสียงผีอืมก็ได้มือเหตุและผล
ครับ
มาเว้ามือหนึ่ง
ปู่แล้วไปอ้างเงินบ่อ้างปู่ดี
โอ้เขาบอกผมใจว่าสิเอวป่านนี้ เป็นคือเป็นไพ่ว่ากันเมื่อคู่ว่าตั้งคือเป็นน้ำปูเราก็ดูคือคือว่ากัน พ่อก็อยากอ้างมาเอื้อม พ่ออยากอ้างว่าบ้องถึงมานั่งบ้านเมื่อคู่น่ะไฟแสงสีเหลี่ยมภาพคือภาพคือภาพคือแรงคือดวงดาว พอไรคูบออกพอว่าก็คือไม่ว่าคือ
ครับ
มือไฟคลองขึ้นเมืองสวรรค์พอ บาดนี้ปูดื้อบ่ยอม เจ้าคือเบิ้งเจ้าคือว่าข้างเอาไม้ข่อยเบิ้งน้ำเบิ้งดูเรื่อง
ครับปู่
งัวถึงมางัวถึงมาเอาไม้ข่อยเบิ้งน้ำขั้นบ่จัดไปได้บ่บ่ได้ข่อยบ่ให้ผ่านว่าข้างดึงปูดื้อโอ้ตาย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 บ่ว่า ให้ไปจองไว้เลยว่าข้าง จองไว้เขาไหนพอเลยว่า นี่แล้ววัน อีนั่งอ่อนอนง มัดจำมารำไปเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบวันนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขั้นบ่มัดจำไปยืมเขาคือบ่ว่าง
อันอันพ่อหำอันอันพ่ออันพ่อหำมัดจำไว้เด้อปู่
ปู่ฮอ
อันนี้เอาเก้าร้อยเจ็ดสิบอันห้าหกร้อยเก้าสิบ ก็ตามเตอเด้อ มาเปิดกันฟังกันอยู่
ปู่ฮอวันที่สิบหกเลยครับ
หลังวันที่สิบหก ให้หลังวันที่สิบหกเด้อ ให้เอาหมอรำเออไปรำให้ปูดื้อ เพิ่นให้เงินมาจำเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมเก้าร้อยเจ็ดสิบ เก้าร้อยเจ็ดสิบนี่มาจำแล้วมันคือแล้วบ่ ให้ว่าบ่ทันแล้ว จนฮอดวันที่สิบหก จนฮอดวันที่สิบหกตั้งแต่แล้วเก้าร้อยเจ็ดสิบมาเริ่ม
ครับปู่
ขั้นหลังวันที่สิบหกเอาเป็นวันที่สิบเจ็ดมาจำเก้าร้อยเจ็ดสิบได้บ่พอบ่ได้ แต่ถ้าวันที่สิบหกมาจำเก้าร้อยเจ็ดสิบได้ยืมได้ ผู้ใดจะร่วมมัดจำหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบได้เด้อเด้อ
ครับผม
สาธุครับ
ให้ลูกหลานอธิษฐานจิต อธิษฐานจิตว่าอยากร่วมเฮ็ดร่วมสร้างมหาเจดีย์ปู่ดื้อ เออณสถานที่วัดป่าบ้านมือเนาะ แล้วก็จะมาจำหมอรำเก้าร้อยเจ็ดสิบให้ลูกหลานได้เฮ็ดได้สร้างก็เว้าออกจากตัว
ครับ
อืมมันก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ถามว่าแม่ครูจะจัดไหมจัด พอเลยบ่ท่านออกก็คือให้จองแม่บ่จองบ่ได้เรื่องมันคือบ่ได้ไฟได้ได้ เข้าใจนะ
ครับปู่
จะได้ไฟไหม วงอื่นกับมือไฟกระจ่างบ่มักเอาวงนี้ เพราะคือเอาวงนี้ เพราะคือเอาไฟแบบนี้ แต่ถ้ามันบ่ปล่อยไฟแบบนี้พ่อป่ามันว่ะ
<laughs>
มันคือบ่เฮ็ดคือเก่าพอถือบ่ให้มันลงเวทีเลย
ครับปู่
ตายยังเขียดลืม ต้องสัญญากับเขาไว้โพดเอาไฟแบบนี้ บอกดูหนึ่งว่าเอามาร่ำถือว่าทำไมกลัว
เอาไฟล่อกระเทย
เกี่ยวกับไฟเกี่ยวกับไฟถือว่าทำไมว่าก็เอารูปรับประกอบกันอืมบักนี่เก่าบักโรดก็เอาไม่กลัวตายตายกูป่านแขนเลยว่ะมันคืองานนะเงินบ่อึดบ่อยากเรื่อง
ครับปู่
ห้องก็คืออื่นภาษาเงินจังบ่ร่ำพักกันขึ้นงานคือสิร่มสิตายนะหายแค่ได้หลายๆคือบ่ว่าจังไหนเนาะ
ครับปู่
เอ โอ อาร์ ออกกันสักตัวขนาดมันแพงไงคือบอกเอ๊ะ
ครับ
เอว
อืม
เอ โอ อาร์ เล่นบ่ปู่
อืม เอ โอ อาร์ ลูกเยี่ยม
ครับปู่
ตกลงเลยครับ
ตกลงเลยคือว่าตกลงกับตกลง
ปู่ตกลงเลยครับ
เออคือบอกเอ๊ะเขาออกช่วยกันอีนางปัทมามึงน่ะมันได้หลายกูบอกหลายคนที่บักหอยขังดังแม่กูน่ะ
ครับ
ครับผม
แล้วมาอมพนังว่าจะบ่มือเงินกูเนี่ยหลังแหวนหลังแหวนยืมหลังแหวน
ครับปู่
อืมอันนี้ก็หลังแหวนเลย
ครับงามปู่
โอ้ครบหมดน่ะอืมโอ้ยใครขี่ไรกันก็บ่ถือมาใช้ของขี่ไรคือมาใช้กับของอะไรอย่างไม่บ่ลืม
แหวนคืองามเด้อปู่
ครับ
เอาแต่แนวสวยแนวงามกันตัว
ครับผม
คือออกกันบ่ขอถามเลย
ออกครับ
ออกครับ
เขียนไว้เรื่องมันถือเรื่องเรื่อง
ครับปู่เขียนไว้แล้วครับ
ออกช่วยกันนะลูกเด้อมันจังจะได้อืม
ครับ
ครับ
ขั้นหายใจไม่คู่แล้วไม่คู่กับนักผู้เดียวนะลูกเนาะ
ครับปู่
เออเมื่อคู่กับมือหนาคือหลายอย่างเพิ่มแข็งมหากือคือเครื่องวัดนั่นวัดนี้เออข้าหมอรองหมอร่ำกะให้ลูกหลานออกแค่เนาะ
ครับ
ออกช่วยกันเด้อลูกเด้อ
ครับ
ครับ
คนละเก้าสิบบาท
สาธุ
เก้าสิบไหมเอิมออกได้ว่าลูกออกได้ว่าเก้าสิบขอถาม
เอาสิบ ได้ครับปู่
ออกไปครับ
ขั้นออกได้กับภาคกันออกเข้าใจโอเค
โอเค
แล้วก็มัดจำไว้เลยเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมผู้ใดเขียนรวมมัดจำไว้ก็เขียนไว้เริ่ม
ครับปู่
ผู้ใดรวมมาเขียนคือเขาว่า
ครับ
ว่าเขาช่วยมัดจำคนละเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบมันยังพอเก้าเจ็ดศูนย์น่ะเริ่ม
ครับปู่
ครับ
เขาจะนั่ง
เต็มเปี้ยเล่นบ่ปู่
แต่ว่าอีนั่นเขาบอกอ่อนมากกว่าหมูได้เก้าร้อยเจ็ดสิบโอเคตามปก
สาธุ
อืมนี่แหละขั้นข้างบ่ถามมาคือกับมันบ่ได้เริ่ม
ครับปู่
ลูกร้านสื่อสารยังไม่สำเร็จแต่ถ้าเราค้ามาคือร่วมแรงร่วมใจกันอืมมันก็จะได้อืมในเมื่อใดแล้วพวกก็คือไพ่เฮียเรื่อง
ครับ
เฮียกล่องเงาโอ้เฉลิมฉลองเรื่องมือความสุขกระจาย
ครับปู่
ปานเมืองสวรรค์คุณเรื่อง
ครับ
นั่งฝ่านั่งสวรรค์ร่ำถวายเนาะอ้าวขอให้นางโอนอนงมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองไหลมานะลูกนะเอาจะเลื่อนจะเลื่อนได้เอื้องตัวบอลใช่ถูกต้องแล้วละอืม ขั้นพ่อบอกบอกมันกับพ่อได้หรอกเรื่องคมมาก่อน
ครับปู
มันบอกกล้ามาจำเขาอืม อันนี้ของนางก้านเพชรถือไว้ตาทองมือถือไว้คารวะองค์ปู่ของกับตุนเงินยือพอตุนมันบางกายบากันไม่เป็นไรนะลูกนะ คนเราทำบุญ ทำด้วยจิตทำด้วยใจไม่เป็นไรทานเท่าไหร่ก็มีความสุขเนาะลูกเนาะขอให้นางก้านเพชรพร้อมกับตาทองมือหามือถูกมือดาบมือถูกมือไม้อายุวันนะทุกขะและกับพระเนาะลูกเนาะจะเริญจะเริญอืมอาจะเริ่มไปงานลูกเนาะอืม ต้นเท่าไรแต่เมื่อจะยืม
ครับปู
เออต้นข้อใบค้ำก็ได้ อันนี้นางพจนีบุญมาบุญมาไม่ใช่บุญมากเนาะ เออถวายเกลือบุญที่พอห้าพันบาทร่วมเออใช้ค่าหารถคือคือเนาะ อ้าวขอให้นางพจนีบุญมาให้มือขกมือดาบมือขกมือไม้อายุวันนะถูกขาพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมเอาแคบขาดปลอดภัย เออเอาใจใจโชคคือดอกเด้อ เอออันนี้นั่งโคจนีบุญมาให้โชคเขาได้โพเก้บุญให้เข้าถืออืมเอา คือกันนะนะ เราจะพูดได้ถือเอาได้หน่อยได้หลายคือ
ครับปู
ไม่ว่ากันวันนี้เนาะวันนี้ฟื้นตายเรื่องฟื้นตาย
พี่ พี่ตายดิปู
ฟื้นสไตล์นั่นน่ะอืมมันฟื้นตาย
ครับ
ฟื้นสไตล์ใครจะเอาแบบไม่ได้หมดนะเป็นฟื้นสไตล์ไม่ถึงวันนี้ขคิด
<laughs>
เข้าใจโอเคอืม
ครับปู
ขั้นถึงวันนี้ขคิดเรื่อง
ครับ
ผู้ใดจะเอาน้ำเข้าบ่ได้หรือ
ครับปู
อันนี้ค่ะพ่อบ่ได้ขคิดคือว่าปล่อยไปหมดทุกชื่อทุกหย่อมหน้า เก้าสิบนะเริ่ม
ครับปู
เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
อันนี้เอฟซีร่วมบุญมาทางช่องเขียนบอกเอ็นนางแอปเปิ้ลร่วมถวายองค์ปู่ห้าร้อยบาทร่วมเป็นเจ้าภาพหมอหลังนานไม่กับพันหนึ่งเนาะร่วมเป็นพันหาของนางแอปเปิ้ล แล้วก็นายอำนวยสินชัย นาง เอียงนุ่มเอียงนพรุษเอียง เขียนถือก็บอกนาย แม่งบอก เออนายนพรุษว่าฉันเขียนไว้ก็คืออะไร
นพรัตน์บ่ปู่
น
รุดจังตัวชะลูอูแหมอันแรกคือสิหมุนขึ้นทั้งเครื่องเพราะว่า
น
หรือจะเขียนผิด พออ่านตามคนเขียนแล้วลูกเด้ออย่ามาโทษพรนพรุษไว้ท่าน
ครับ
นพรุจครับ
นพรุตครับนพรุตครับ
อืมอืมรุดกับรุดฉันตัว
เอฟ จี ไป ไม่ค่อยคุ้นชื่อ
เออนายพงศกร พร้อมกับนางนกตาจ้าอันนี้จำได้สีหาเหตุนั่นน่ะอืม
ครับ <laughs>
เอาให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขขาพระหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะมันสงสัยนกพระรูดอืมแต่ว่าหอยช้างมันนกพระรัต
ครับ
ขั้นรัดเขาหมุนทั้งเครื่องเด้อ
ครับ
ไม่หันว่าใช่สระอู
นพรุตครับ
ครับ
อันนี้เขาใช้สระอูอ่านว่าหลุด อืมบ่รัดอืมเข้าใจนะ
ครับปู่
นี่แหละเพื่อนเพื่อนเจออักษรหน่อยๆนั่งเฮ็ดให้คนคือผ่าเริ่ม
ครับปู
คือกันกับตัวเรื่องนั่นแหละแค่อวยหัวกับบ่อวยคือผ่านนางมาหาเริ่มอืมอันนี้ร่วมบุญมาทางช่องเขียบบักเอ๋เนาะนางและมือดาอ้อยกินน้ำอืมถามปูจาหนูมือโออืมอืมอาโอเออืมเอ
ครับ
<laughs>
อเอออาอืมอืมอาโอ้เข้าใจโออาเอ
เออ <chuckles>
เออเดี๋ยวจะพี่นี่เราพิจารณาเนาะลูกเนาะอ้าวให้ลูกดื่มมือแห้งเด้ออีนางและมือดาอืมสุขภาพแข็งแรงเดี๋ยวดูว่าแข็งแรงมือเนี่ยปืนเอาไว้ทั้งนี้ฟังเอาไปหอยช้างว่า
ครับสาธุครับ
ถึงมาอืมอ่ะอ่ะให้เขาดูหรอกอืมก็แห้งบ่ได้ลืม
จ้ะ
เนาะอืม
ครับปู
เขาถือว่าผู้จากผู้บ้าเขาถือว่า อืมนางสุกายอภัยราชร่วมบุญถวายต้นผ้าป่าพร้อมกับพวงมาลัยคิดมาดิอืมเก่าพวงมารู้บ่แม่นเด้อมารู้เริ่มอืมบ่มามารู้เริ่มอ้าวให้มือโขกมือรับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพเงินแล้วก็รวยนะลูกนะเริ่ม
ครับ
ช่วงรอค่อยเมื่อคู่เขาถือว่าปวดขาเลย
ครับ <laughs>
เขาเมาเมื่อไรบ่ลืมทำใจก็รู้เด้อผู้ใดมาหาพ่อต้องใจเย็นเลยลูกผู้ใดฝ่าวกับเมื่อก่อนไปจังสันอืมผู้จ่ายผู้ใดฝ่าวน้ำไผ่ลืม
ครับปู
อืมเดี๋ยวเจอเนาะ
ครับ
ลูกขอร่วมบุญกับองค์ปู่ตาเขตบักเอฟพบกับอีนางปัทมาวาไรตี้อ่ะให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรงเงินไหลนองทองแล้วมาบอกอีนางปัทมาด้วยว่าออกกันคนละเก้าสิบเลยเขตบักเอเด้อ
ครับ ครับผม
เออบอกเขานำเลยจะเอาแต่เจ้าของ
ของลูกจ้ะปู่
ครับ
เออพ่อลูกไม่เอาแต่เจ้าของเรามือแต่เขานั่นแหละเอาของลูก
<laughs>
ออกตัวกลับมาเรื่องเนาะอืม
ครับปู
อันนี้นั่งเนาะขอไข่คมข้างบุญพ่อให้ลูกออกด้วยเก้าคือไม่ได้ให้บักก้อยออกให้บักก้อยเด้อ
จ้ะปู่
แถวของเงาอยู่บอกชื่อก้อยเอาอย่างนี้ชื่อก้อยจะออกกองยาวใช่ไหม
นะคะ
มันมาร่ำน้ำบ่
อ่าค่ะปู่
มันคือกาใช้ชุดเหลี่ยมบ่จักว่าทำจอยจอยมันคือจอยคือคือใช้ชุดเหลี่ยมเขาว่ามึงหอมเทวดาจอยว่าฉันถ้าพอได้กินข้าวคือพอแล้วคือแห้งเธอว่าฉันอยากว่าอือรู้เรื่อง
ครับปู
เออเอาให้อึ้งนั่งหนักหน่อยมือโขกมือดามือโขกมือหมันอืมได้น้ำบักจอยน่ะเออจอยเออจอยอืมออกจอยอึ้งนั่งหนักหน่อยเก้าสิบไปเด้ออืมเอาได้รู้หรอฮะเจ้าของมือได้ <coughs> โอ้ย
หมดแล้วเจ้าค่ะปู่
แหกข้อเหมือนหรือยังมาทางนี้หมดไป
หมดแล้วครับปู
หมดแล้วครับ
หมดแล้วบอกว่า
ครับผม
หมดหรือน่ะ
ครับ
หมดคือได้ใส่แล้วบอก มันอีหลีบ่เลย
ยังบ่เบิดดอกปูอ่ะ
เออ ยังยังครับของยิ้มครับ
ว่าบ่เรียกเก้าสิบบ่เลยเรียกเก้าสิบบ่เลย
เอาปูยิ้มปูครับ
ครับทางนี้ครับของยิ้มครับ
บ่ นั่น นั่นบ่ยิ้ม เมื่อเรียกว่าบ่ยิ้มบัด
ครับปู
เออยิ้มขอกราบข้าราชการอีพอพิชัยรายการจะพอเอาเข่งเข่งเก้าสิบเลยยิ้มฮะ
สาธุสาธุปู
เขามีกล่าวมาแล้วยิ้ม เก้าสิบมายิ้ม
ครับปู
อืม เออให้ต่อทึ่งต่อห้อนเด้อ
ครับ
ถ้าเมื่ออีหลีก็ได้ ไปแก่เขาเมื่ออีหลังเงินหมู่บ้านอืม
<laughs> ครับปู
ไปหายืมเงินคนเนาะยืมบ่เป็นค่าเลย เพราะยืมผู้อื่นกับพ่อยืมพี่น้องคาราวะมาจากโอ้
ครับ
ยืม
ครับ
เออบ่มือหางเครื่องไก่บ่ถูเนาะมาว่าง
<laughs>
บ่มือบ่มือยึดเลย
คนมันหลายครับปูบ่กล้าไปมั่วเพิ่น
โอ้จะไปหาหมัวหรือเขาตื่นหรือ
ครับ
ยืมเห็นบอกมันตื่นดูข้างหน้าข้าง ทำไมยืมไปด้วยไก่เกิดมันปาดปากยืมเนี่ยมันลมพัดตื่นแห้ง
โอ้
ครับปู
ยืมแล้วไปไกลหรืออันตรายหรือยืม
โอ้บักบักลมพัดตึงตึงเนี่ย
ครับ
เออมันตึงแห้งทำมันยืมไปลูกไก่โอ้ยเกือบยืมฟาดเลยยืมเกือบฟาดยืมเลยหมู่บ้านเพราะว่ายืมจะเขามายืมอันตรายยืม
ครับปู ครับ
อืม มวนไงกูมายืมเนาะ
ครับ
อุ้ยอากาศดีมากอืมผู้จากกันรออยู่ห่างนะ
ครับปู
โอ้ยหกอีกแล้วยืม
โอ้ยเราติปู
กึ่งกับว่าเหมือน บอกยืมเก้าคลิปยังไงมันคือหกบาท
ครับปู
เปียกมือเลยยืม
ครับ
ปากเจือยเปื่อยเจือยยืมเมื่อคนปากเจือยอะยืมมา
ครับ ครับปู
เอามาเช็ดปากก็อืม หรือว่าพูดอย่างนี้ถึงมาก พ่อพ่อได้ตั้งใจมันเฮียอื่น
สุดไหมเฮ้ยเพื่อนกับปู
เอาอีกแล้วว่าจะหดจะขาดว่าค่ะเมื่อคู่ว่า
มันเปื่อนอีกแล้วปู
ยังยังมือจะขาดบอกข้าวว่าค่ะ ใครก็พอบ่ให้เคี่ยวหมากเนาะเรื่อง
ครับปู
เออยังเดี๋ยวความรอไว้หลายเกือบเลยอืม เนาะ
ครับ
มาครัวเช่าข้าวจะไม่เคี่ยวหมากเคี่ยวปากคือแดงว่าค่ะ อ่ะมาเป็นไร เออพ่อเคี่ยวคลิปก็ได้หรอกมาเรื่องเนาะ
อันนี้กับปู
เคี่ยวคลิปมาเรื่อง
ที่ว่าเกี่ยวสิว
เรื่องว่าเคี่ยวยังก็เรื่อง
เกี่ยวสิวเขา
เรื่อง
ครับ
ฟังยังไปเรียกเป็นเบอร์หมดเลย
ว่าจ่าปูศักดิ์สิทธิ์เนาะปู
ขอน้ำมนต์
บอกเก้าคลิปก็ว่าเข้าใจ
เข้าใจแล้วครับเข้าใจอยู่ปู
นัก นักได้อัน
ก็เรื่องเนาะอืม
ครับ
เอาให้ปูไข่
เออ
น้ำมนต์ให้หน่อย
อืมผู้ใดเป็นยังอยู่ป่ะ
ขอเขตปู
ข้อคิด
ข้อเคล็ดคือคือกับไปหาหมอเขาดึงหาข้อให้แล้วก็เลย
หาหมอปูตาจ้า
โอ้ อมอปูตาก็เป็น
มักคลินิกปูปูตาละ
หมอที่ดึงคอ ให้คออีนางแตงโมคืนเหมือนเดิมเด้ออย่าให้คอยังก็เก้าด้วยบุญบารมีปูตาและปูชีพครับเพียงเพียง เพียง คอเคล็ดก็ให้หายอืม ปวดไหล่ก็ให้เข่าอืมปวดเข่าก็เดินได้ แขนขาหักก็ต่อได้ ลมหายใจที่จะขึ้นวายคือวาวาดก็ให้คืนมา ใครไม่ถูกหวยใครไม่เคยรวยเบอร์ นำแรกถึงมืด รับรองหมานแค่แน่นอน เคสปูตาเลย
ครับปู
อันนี้คือเคสปูตาเริ่มแล้ว
ครับ
เริ่มขั้นว่าถึงน้ำได้ว่าขังเริ่ม
เป่าทั้งกินบ่ได้ปู
พอทางนี้แล้วจะปูกัน
เอาก็คือเริ่มกินว่าเริ่มเอามาไปคูเริ่ม
กินคือเก่า
พอคือเพี้ยนเพี้ยนเริ่ม
กินคือเก่าเหรอปู
ว่าเริ่ม
ครับ
บอกว่าเนี่ยรอเรียกเขาจับคออื่น น้ำได้เป็นพิษเริ่ม นี่แหละเขาว่า เขาจะว่าพ่ออวดอุตรินะเริ่ม
ครับ
น้ำลายปู่ตาเป็นพิษนั่นครับก็งูพิษบ่บาด โอ้เฮ็ดงั้นกับพิษมาเริ่มเข้าเฮ็ดดีกว่า
ครับปู
เออว่าจะให้มันเข้าเด้อยังจะโง่เด้อเอาพ่อหาข้อให้เรา
ค่ะปูสาธุค่ะปู
อืม เออหาข้อมาคู่ เข้าเนี่ย เอากูคือหายเดี๋ยว ผู้นึงเก็บผู้นึงเฮ็ดยืม บ้านมือหรือถึงเมืองไทยประเทศนอกก็ได้
หันได้อีหลีปู
น่ะ
หันได้เลย
อะไรอีหลีปู
น่ะเห็นบ่อีนั่นจะโม่เข้าทันที โอ้ยอย่าว่าเด้อว่าเรื่อง
ครับ
ผู้ใดข้อง่างหามมาถึงมาหมดเออพ่อกระถึงนี้นะว่า เออ พ่อจะขังหลายเรื่องพ่อเออมาเป็นจักรยานกู เขาจะหามกันคือมากคือว่าเขาว่าไปโรงพยาบาลเรื่อง
บ่ได้ป่วยมากมากูว่าเป็นป่วยเนี่ย
บัดนี้กับบัดผู้ตายกับว่าว่า จะหนีกับพ่อแห้งแล้วเรื่องพ่อเอ้ยออกงานมาคู่ว่า เออจะปวดข้อข้อง่างเรื่องบ่ เออพ่อถือปล่อยไปตามร่มเด้อลูกเด้อ เออผู้ใดปวดกับลูกบ้านกับของนั่นละอธิษฐานเอาอย่าหามกันมากเถอะลูกมันบ่มือหมองนั่งแล้วมึง ไม่คู่จะยาพอได้เนาะเอาแค่นี้เนาะอืม
ครับ
ครับปู
อ้าวหามือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะเยี่ยม
สาธุครับ
สิบเก้า
สาธุสาธุปู
สาธุครับ
อ้าวเจริญเจริญลูก ตอนนี้เรื่อง
ครับปู
ชัดด่วน
ตอนนี้นะ
ครับ
จ้าสาธุจ้ะปู
ครับ
เอาแค่นี้เนาะเอาเจริญเจริญ
ครับ ต้องต่อลง